เขาเรียกว่าเป็นมวยโบราณ
มวยโบราณเขาเรียกว่ามวยมวยตับจากแต่ว่าอันนี้เราจะใช้ใช้อะไรในการสู้เล่น
เขาเรียก ใช่
ใช้หมอน
เขา เขาเล่นกันยังไงเอเดน
เออ
ใครล้มหรือใครตกจากเวที
คนนั้นแพ้
คนนั้นแพ้ทันที
เราให้พี่มาเล่นกับใครอะพี่เรากลัวนะ
โอ้ยบอกคู่ต่อสู้เข้าไป
คู่ต่อ พี่ไก่แล้วจะตกใจคู่ชกของฝ่ายแดงของพี่ไก่เนี่ยคือ ไอ้จอย
ตีเลยตีใจใช้ช่วง
เอาแล้วครับ
ใช้ช่วง
ไอ้ลาเดนลาเดนเล่นด้วยกันมา
โอ้ยไม่ต้องปิดแล้วนะตีแล้ว
ใครล้มคนนั้นแพ้
เอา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 
เอาแล้ว
ไปพี่ทิศกับ
พี่ทิศกับ Kirin
ชนะนะ
ลูกเจ้านายนี่แหละวันนี้แหละลูกเจ้านายนี่แหละ
อ่ะปิดตาละ
พี่ทิศเห็นปะเนี่ย
ไม่เห็นเจ้านาย
เออ Kirin เห็นไหม โอเค
ฮ่าวันนี้เหรอมึงลูกเจ้านายจะตีไม่เลี้ยง
เอาทุกคนเงียบนะ
สั่งกูเอาแต่ก็ปลูกตั้งแต่ตีห้า ลงลงไม่เดินอ่ะ
เรียบร้อยเอาพี่กายกับพี่ทิศ
เดี๋ยวเอาฟันยางหรือเปล่า ที่มีฟันยางไหม
ใส่กระจับ
ทีนี้หลบลุก
お前はもう死んでいる。何？
เงียบเงียบเงียบ
ดอกแรกแบบว่ากูถูกแบบ
แต่เราเหวี่ยงเต็มแรงนะเมื่อกี้กะให้โดนเต็ม
ไม่เหวี่ยงเต็มแรงนี่ซี่โครงเกือบหักเลย
บ้ามันเป็นหมอน
ปั๊บเลย โอ้นั่นหมอนนั่นหมอนเหรอ ใครคู่เจ้านายคู่ไปเลยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
นี่คือรายการคาบอิสระคาบอิสระ เห็นข้างหลังเห็นที่เรานั่งกันอยู่แล้วใช่ครับ
ก็เมื่อกี้ก็ได้เห็นประเดิมสนาม
ประเดิมสนาม
คู่ประเดิมสนามไปแล้วเมื่อกี้นะทั้งคู่เด็กๆและคู่ผู้ใหญ่นะฮะ
Guy Haru Family Production นะครับได้โปรโมเตอร์มา
ไอ้นี่ลุมพินูน
ลุลุมพินูนเขาเรียกว่าเป็นมวยโบราณ
มวยโบราณเขาเรียกว่ามวยมวยตับจากแต่ว่าอันนี้เราจะใช้ใช้อะไรในการสู้เล่น
เขาเรียก ใช่
ใช้หมอน
เขา เขาเล่นกันยังไงเอเดน
เออ เออกติกาคือง่ายๆเลยเราจะให้ปิดตาแล้วขึ้นไป
ใครล้มหรือใครตกจากเวที
คนนั้นแพ้
คนนั้นแพ้ทันทีโดยเราจะมีการแข่งขันทั้งหมดสี่คู่นะฮะถ้าเรียกในมวยเขาเรียกแบบนี่คือคู่เอกทุกคู่เลยนะ
คู่เอกทุกคู่
คู่แรกของเรานะฮะเขาเรียกว่าคู่ แอล จี บี ที คิวเอ
โอ้โห
เอส plus เปิดตัวมวยเขาต้องมีมีเพลง
อ่า
อ่ามีเพลงนะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้เอาโกโกวาที่หนูอยากใส่ชุด
คู่ปรับของพี่นี่ก็คือเป็นคู่ปรับที่ปรับกันมานานและอยู่ในห้องก็อยู่ในห้องก็บ่นก็ด่ากันคนนึงก็กินอีกคนนึงก็กินไม่รู้จะกินอะไรนักกันนักกันหนา
จริงเหรอ เออ เออเขาคือใครเขาคือใครอ่ะ
ก็คือ เอ อี Not ของเรานั่นเอง
โอ้โห ดูสิ เขาหิวแค่ไหนเขาพกแหนมมากินด้วย
อันนี้กี่ยกอ่ะ
ยกเดียวเลย
โอเค โอ้โอ้อย่าแรง
โอ้ขอโทษค่ะ
คุณต้องชกให้ดีนะ
มือมือกูมองไม่เห็นน่ะ
คุณต้องชกให้ดีนะซ้อมยังไงต่อยอย่างนั้นนะคุณอยู่เข้าใจไอไหมเนี่ย
มือกูมองไม่เห็น
ปิดตาจะมองเห็นได้ไง
Ladies and gentlemen, please welcome to ตับจาก Fight <laughs> and in the red corner และฝ่ายแดง โคโควา In the blue hat <laughs> the blue helmet Miss Grand North
ตาก็มองไม่ค่อยจะเห็น แต่แท้แท้แท้แต่แท้แท้แท้ เฮ้ยอะไรเราไม่ได้เป็น
ชัวอะไรอ่ะชัวอะไรอ่ะ
เราเป็นนักมวยจะชกใต้เข็มขัดนะฮะอย่าต่อยแค่เข็มขัดนะครับ อะไรอ่ะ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 ยังยัง ไฟแดงพร้อมนะฮะ
ผู้แข่งขันต้องใช้สมาธิ
พร้อมพร้อม
ไฟน้ำเงินพร้อมนะฮะ
ขวาไปขวาไป สามขวาสามขวาเจอแล้ว ตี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 ไป
ตี
ตี
ตายเอาให้ตายเอาให้ตายตี เกมอะไรวะจบไปจังวะ
และยกแรกจบไปแล้วนะฮะกับมวยกับมวยเฮ้ยนั่น
และผู้ชนะ
โอ้ and the winner is เออีเดอร์ เตรียมพบกับคู่ต่อไปเลยนะฮะ
แล้วคู่ต่อไปอย่าให้รีรอนะฮะตอนนี้ทางบ้านกำลังดูถ่ายทอดสดกันนะครับ
โอ้โห
ทางช่อง
ทางช่อง Guy Haru Family นะครับมึงจะให้ไปช่องไหนกันคู่ต่อไปเขาเรียกว่าเป็นคู่ปรับตลอดกาลเขาแค้นกันมากเขาแค้นตั้งแต่การไปไปเก็บไผ่ของเขาแล้ว
อ๋อเก็บหน่อไม้ในป่าไผ่
อ่าใช่ที่เดียวกันถ้าใครไม่รู้เก็บไผ่คือน้องพี่นี่เรานะ
เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ดู
โกรธโกรธโกรธแพ้ไงจริงจังทุกเกมรู้งี้คู่คุณมิงพรดีกว่า
ไปอยู่เลยไปไปอยู่เลยไป
เขาทะเลาะกันมาโดยตลอด
ใช่นักมวยฝ่ายแดงของเราเป็นนักมวยที่ไม่เคยแพ้ใครแต่ถ้าไทยใครทำให้เขาแพ้เขาโกรธทันที
ใช่
นักมวยคนนี้ชกกี่ครั้งนะฮะ
ชกทั้งหมดสามครั้งครับ
ชนะรวด
ไม่เคยชกเลยครับ
Nope.
โอ้
โอ
โอ้
มัน้ก็มีตังกันบ้างพี่โอ้
โอ้
และนักมวยไฟน้ำเงินแพ้มาตลอดไม่เคยชนะเลยแต่ว่า
โดยเฉพาะผู้หญิงแพ้มาตลอด
อ่าก้าวปั๊บเลยนะ
เรามีโค้ชโค้ชเรามาจากกุดชุม
นี่นี่ นี่เมื่อก่อนนะเราไม่ได้แค่ต่อย
โอ
พร้อมไฟแดงพร้อมไหมฮะไฟแดงพร้อมนะฮะ
้
เดี๋ยว ให้กูที่มีบทบาทสักนิดหน่อยดิ
มาครับเชิญ
ไปไปพี่เลี้ยงลงพี่เลี้ยงลง พี่เลี้ยงลง สามสองไป
ซ้ายซ้ายซ้ายดิจ๋าซ้ายซ้าย
อย่าลงอย่าลง
อย่าลงอย่าลง
ยังไม่ลง
มีคนไม่เชียร์เราดูคนกระโดดดีใจอยู่ไปเรื่อยๆนะ
และผู้ชนะของคู่นี้ก็คือพี่พลอย
พี่พ
เราอ่อนให้เพราะว่าเรากลัวร้องไห้
เดี๋ยวพลอยมันเสียใจไง เพราะว่าเคยทำไปเก็บไป
อ๋อ <laughs> The next round ตับจากไฟ
เป็นคู่ต่อไปนักมวยขี้โม้
ฟังหนูอย่างเดียวเลยนะ ทำได้ปุ๊บกอดปั๊บกอดปั๊บ จับนมไม่เลย
นักมวยขี้โม้กับ
มาจากกุดชุม
นักมวยไม่ค่อยพูด
และสองคนนี้นะครับเขาเป็นคู่ปรับกันอีกแล้ว
คู่ปรับกัน
คู่ปรับกันรักเขารักเขาไหมรักเขาไหม
นะครับนะครับ
รัก รัก
มวยคู่นี้ความรักจะกลายเป็นความแค้นนะ
อ่า
สามสองไป
ไปซ้ายพี่ซ้าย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 พี่ก้มลงพี่ก้มลงซ้ายเออตีเลยตีเลยตีเลยพี่เออ
เฮ้ย
อย่าลงอย่าลง
เออเออ
ดันไปอีกดันไปอีก ทิศจ๋านะฮะน้องพี่นี่เรา
ไม่ ขี้แพ้คู่
ไม่ได้เรื่องฮะ The next fight
คู่เอกเลย
คู่ปิดรายการแล้ว
ภาษามวยเขาเรียกเฮฟวีเวทคือปอนต่อปอนเลย
ปอนต่อปอน
ผู้ชกในฝ่ายแดงนั่นก็คือคุณไกรรัชนนท์
เราให้พี่มาเล่นกับใครอะพี่เรากลัวนะ
โอ้ยบอกคู่ต่อสู้เข้าไป
คู่ต่อ พี่ไก่แล้วจะตกใจคู่ชกของฝ่ายแดงของพี่ไก่นั่นก็คือ ไอ้จอย
มิสเตอร์จอยมิสเตอร์จอย
โอ้ เฮฟวี่เวทคือปอนต่อปอน
ปอนต่อปอน
พี่ไก่แล้วจะตกใจ
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย
อันนี้พูดถึงถูกคู่นะ
ถูกคู่
เพราะว่าเขาจะเป็นมวยยาว
ใช่
ดูดินี่ถึงแล้ว
เออ
ถึงแล้วนี่ยัง
พี่ไก่ไม่ถึงเราได้ช่วง
มึงถือโอกาสมึงเก่งปุ๊บมึงเข้าก่อนเลยเก่งมึงเข้าก่อนเลย
อย่าไปกลัวเราได้ช่วงเราได้ช่วง
คิดคิดว่าใครชนะครับ
แต่ได้อยู่แล้วพี่เพราะพี่จอยขนาดคิรินแข่งเคยเล่นกับพี่จอยบนเตียงพี่จอยยังแพ้เลย
โอ้ จอยไม่ต้องกลัวถ้าแตกแอนนาซินแจก เข็มละห้าร้อยมึงแตกถ้าสิบเข็มมึงรวยแล้ว
โหเล่นเล่นซะกูไม่กล้าตีเลย
สองหนึ่งไฟ
แยกก่อนแยกก่อนอุปกรณ์หลุด
อุปกรณ์หลุด อุปกรณ์หลุดอุปกรณ์หลุดกูเขาหน่อยดิวะ สามสองหนึ่งไป ตีเลยตีใจใช้ช่วง ใช้ช่วงใช้ช่วง เฮ้ยมึงชนะมึงดีใจหน่อยดิ
โอ้
แอนตาซินนะฮะเข้าได้นะครับ
อยากดูพิธีกรอยากดูพิธีกรอ่ะ
เออเออ
อยากดูอยากดู
ก็มาดิฝุ่น
ก็มาดิเคยกลัวที่ไหนอ่ะ
ก็มาดิ
โอ้
และในวันนี้เธอนั้นต้องหยัดมาแค่นี้ละไปแล้ว เริ่ม
พี่ฝุ่นฟาดเลยฟาดฟาดเลย
ตีตีตีดิตีดิล้างล้างหน่อยล้างหน่อยล้างยา
อย่าเลยรอดันรอรอดันมันรอดันมันรอดันดันดันตีตีตีคุณตีวนวนตีคุณตี
นี่คนเหนื่อย
กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราคาบอิสระด้วยครับ
ใครจะแพ้ชนะไม่สำคัญ
ไม่สำคัญ
เราเพื่อนกันเหมือนเดิม
มันเป็นกีฬาครับมันเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมอย่าให้กูเจอข้างนอกนะ
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราคาบอิสระด้วยครับใครอยากดูมวยตับจากอีกหรือใครอยากดูคู่ไหนอีกคอมเมนต์มาได้เลยนะฮะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ภาษาอังกฤษ
อ๋อ hello.